ทางบ้านเราเนี่ยจะนิยมปลูกมันที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งดี เพราะว่าเราจะส่งโรงงานแป้งมันสำปะหลัง เราไม่ได้ไปทำมันเส้น เพราะฉะนั้นพันธุ์ที่เลือกก็เลยต้องเลือกพันธุ์ที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงและหัวค่อนข้างดกค่ะ พันธุ์ที่นิยมปลูกตอนนี้จะมีห้วยบง 80 นะคะ แล้วก็พันธุ์ของทางภาคตะวันออกของเราที่ทางศูนย์วิจัยห้วยโป่งเขา วิจัยพันธุ์ออกมาก็มีที่นิยมก็มีระยอง 9 ซึ่งจะให้เปอร์เซ็นต์แป้งสูงแล้วก็หัวดี นะคะ แต่ต้องไว้สักปีหนึ่งขึ้นไปถึงจะดีอะค่ะ ขั้นตอนในการบริหารแปลงนะคะ ทางของดิฉันเนี่ยจะมีลูกน้องน้อยหน่อย เพราะฉะนั้นทำ200 ไร่นี่ไม่ได้ปลูกพร้อมกันละค่ะ จะแบ่งแปลงสัก 10 ไร่ 20 ไร่ เพื่อเหมาะสำหรับในการที่ว่าจะปลูกทันทำหญ้าทัน ใส่ปุ๋ยทันและลูกน้องมีงานทำตลอดปีนะคะ คือเราจะประมาณ 10 ไร่ 20 ไร่เนี่ย การเตรียมดินก็คือเราจะมีการ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เป็นขี้ไก่แกบก่อน 10 ไร่เนี่ยเราใส่เที่ยวรถ10 ล้อประมาณสัก 12 ตันนะคะ ประมาณ 10 ไร่ แล้วเราก็ต้องหมั่นมาดูด้วยว่า แปลงมันของเราเนี่ย มันมีโรคอะไรเข้ามามั่งไหม 3-4 เดือนอะไรเงี้ยถ้าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วเราก็ต้องมาดู ตั้งแต่เริ่มเป็นเกษตรกรมาครั้งแรกนะคะ ก็ทำตามอย่างของ รุ่นพ่อรุ่นแม่มาก็เอ๊ะทำไมนะเราทำแล้ว ยิ่งทำผลผลิตมันยิ่งลดน้อยลง มันก็มีความรู้สึกเอ๊ะมันไม่ได้แล้ว เราจะต้องพัฒนาแล้วตอนนี้จากการที่เราพัฒนานี่เอ๊ะจะทำยังไงเราก็ต้องหาสื่อที่มีความรู้ เราก็เอาวิธีการนั้นมาคือไม่เอาลอกเข้ามาทั้งหมดเพราะมันคงเป็นไปไม่ได้ แล้วก็เอามา apply อะเนาะเรียกทับศัพท์ไปเลยนะว่า อันไหนมันเหมาะกับพื้นที่ของเราเราก็ลองมาทำดู มันก็อย่างร่องใหญ่เนี่ยที่แรกทางบ้านเนี่ยนิยมทำร่องคู่ร่องเล็ก แล้วก็ลองมาทำร่องใหญ่ดู มันก็โอเคนะครับเพราะว่ามันอะ พอพื้นพอร่องใหญ่ปุ๊บสูงเนี่ยดินมันจะฟูมาแล้วต้นมันเนี่ยมันห่างมันแล้วได้รับแสงแดดอะไรมันจะไม่เบียดกัน ลองทำมาแล้ว 2-3 รุ่นก็โอเค แล้วถ้าร่องใหญ่เนี่ยปริมาณต้นมันใช้น้อยลง แนวคิดในการดำเนินชีวิตนะคะผ่านมาแล้วนี่อายุ 60 แล้ว <laughs> คือถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ยจำไว้เลยขยัน อดทน ประหยัด อันไหนที่จำเป็นอย่างสื่อความรู้อะไรพวกเนี้ยบางอย่างเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีเราก็มี อันไหนไม่จำเป็นเราก็อย่าไปเอา อย่างพวกอินเทอร์เน็ตเนี่ย iPad เนี่ยตัวเองก็ใช้อยู่อายุมากก็ยังใช้ อาจจะไม่เก่งแต่ก็ใช้ได้ เปิดดู YouTube เนี่ยได้ ว่าการผลิตมันสำปะหลังวิธียังไงดียังไงมีปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถ search หาได้ เกษตรกรสมัยนี้ต้องรู้จัก อะไรอ่ะพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณไม่ search หาความรู้เนี่ยคุณก็ ทำวิธีเดิมๆคุณก็ได้ผลผลิตเดิมๆเนี่ยมันก็ไม่ก้าวหน้ามันก็ไม่พัฒนา แต่ถ้าคุณพัฒนาตัวเองเนี่ย ผลผลิตดีรายได้คุณก็ดีตามตัวไปด้วย